ก็กลางๆได้อยู่ได้บ้างไม่ได้บ้าง มึงหาออกอากาศเลยวะเนี่ย
ฮะเสียงมันเข้าเหรอ
มึงหาออกอากาศเลยเนี่ย
Sorry
<laughs>
เออ
เดี๋ยวก่อน ต่อไฟต่อหลอดไฟก่อนหน้ากูดำ
ต้องรีบ มันไม่ได้เปิด Twitch เลยวันเนี่ย
ฮะ
Twitch Twitch TV
โอ้พี่แสบตา
โอ้เป็นสปาตูล่าเหรอ
อะไรนะ
สปาตูล่า
มันเป็นสปาตูล่าเหรอ เอากูนึกว่าเป็นไอ้นั่นเป็นบอสคัตเตอร์ โอ้จบละ
เฮ้ยเอาว่ะ
โอเคกลับมาแล้ว
ไหน กูขอลองหน่อยดิ ไอ้เหี้ยคอม ชาโดว์ไอเอลเนี่ยกูแพ้ชาโดว์ไอเอลสองตามึง
อ่า
มันตึงขนาดนั้นเลยเหรอ
ถ้ามึงได้คาริสต้า3 ดาวกับเป็นแบกใส่ของได้ครบอะก็โหด แล้วแต่ถ้าเกิดตอนช่วง late game มามึงหาไม่หาอะไรนะ ถ้าคอมมึงไม่ได้แข็งขนาดนั้นแต่ว่ามึงหา เซน่าไม่เจอก็คือแตก แต่ถ้าเกิดคอมมึงแข็งก็50-50แต่ถ้าเกิดคอมแข็งแล้วมาเจอเซน่าด้วยก็คือแบบยับบอกเลย
ไงดี
โอ้ เดี๋ยวนะ จัดมาเอานี่ดีกว่า
อือหือ
ข้ามาเพื่อวัดดวงตัวเองครับ เออ เดี๋ยวถ้าจบนี่เป็นเล่น Double Up ก็ได้มั้งเนี่ยเพราะว่ากูขาดอีกแค่ rank เดียวกูจะแพลตินัมแล้วของ Double Up
โอ้โหแล้วกูเล่นกับมึงได้อยู่ใช่ไหมเนี่ยได้สิ
ใน Double Up มันได้อยู่แล้ว
โอเค
มันมีครั้งหนึ่งที่กูเห็นเลยนะมีคนอะ เรียกว่าไงวะ แบบเพื่อไอตัวมันอะ rank Diamond ใน Double Up ใช่ไหม rank Diamond แล้วเพื่อนมันมาด้วยเป็นบรอนซ์
อืม
แล้วกูโคตรสงสารเลยคือไอ้บอสจะแตกรัวๆเลยแต่ไอ้ diamond นี่มันชนะรัวๆไงแต่ไอ้บอสมันแตกรัวๆเลย
มึงเตรียมเลย เตรียมสงสารตัวมึงเอง
แล้วจนสุดท้ายก็คือแบบเพื่อนมันพาแพ้อะจบเลย
เยี่ยมากไม่สอ
แตกที่สี่
กูจะไม่ทำอย่างนั้นกับมึงแน่นอน
อ่าฮะ
กูสัญญา
ไม่แต่ว่าพอเล่นไปเล่นมากูก็เริ่มเห็นพัฒนาการเว้ย มันเริ่มจากบอสแล้วเป็น silver แล้วก็ขึ้นมาโก อยู่ไปอยู่มามันก็เริ่มเล่นได้ แต่แค่แบบมัน
แต่มึงไม่ต้องคาดหวังพัฒนาการจากกูนะ
หนานี้
<laughs>
ไม่ใช่อะไรคือแบบ
เพื่อนกูชมกูตลอดเลยว่ากูเป็นคนคงเส้นคงวามาก
อ๋ออย่างนี้นี่เอง อ๋อกูว่ากูรู้แล้วกูลืมอะไรไป กูลืมใส่พลังแห่งโซบรอเข้าไป
เออว่ะ ฮะ
กูลืม
ไม่ได้ใส่ไม่ได้ใส่ลืมลืมลืม
กูลืม
Slayer
อ่ะลงเลยแล้วกันนะ ให้สเวนแบกไปก่อน
Shadow
ชาโดเลย ชาโดที่อยู่ในเรื่องโซนิกหรือเปล่า ชาโดที่อยู่ในเรื่อง
Shadow ที่อยู่ในนั้นอะ เกิดเกิดใหม่อะไรสักอย่างนั้นอะ
ฮะเกินมาอีกทีก็เป็นสลามไปซะแล้ว
ไม่ใช่
เอาไม่ใช่
ก็แย่ละ ไอ้ Shadow ที่มันอยู่ในเรื่อง อะไรนะอยากเป็นเงาอะไรสักอย่างนั่นแหละ
อ๋อ
แต่เขาเรียกว่าเงากาวอะที่เขาเรียกว่าเงากาวอะกูจำชื่อแม่งไม่ได้ว่าเงากาวจนแบบลืมชื่อมัน
เออกูจำได้แล้วแต่กูจำชื่อเรื่องไม่ได้ นั่นแหละ
เอออันนั้นแหละอันนั้นแหละ
รู้พูดมาแล้วกูรู้เลยเงากาวเนี่ย
เออ ชื่อเงากาวแหละ
เฮ้ยมานะ
เฮ้ยอย่า
ไปแล้ว
อืม
ขอบคุณครับ <laughs>
แย่งใจ
ขอบพระคุณอย่างสูง
คนมันเก่งเกินคนมันเก่งเกิน ไม่ต้อง
โอ้ยปิงขึ้นสามโอ้ยสี่ไม่ถึง ได้แค่สาม ถามจริง
กูได้เลือกสีอย่างแต่กูไม่รู้จะเลือกอะไรสอ
นั่นน่ะสิ
จริงๆบางทีตัวเลือกน้อยมันก็ดีนะ
นั่นน่ะสิ
มันก็ดีนะ
กดสุ่มเลย
เฮ้ยทีมของคุณจะนับว่ามี Shadow Eyes
โอ้ my god อะไรวะเนี่ย
เพิ่มอีกหนึ่งตัวอย่างนั้นเหรอ เกินไปแล้วนะกูได้ Shadow Eyes ครบสี่ตัวแล้วนะหกตัวแล้วตอนเนี้ยสองสี่หก
แล้วกัน ครับ
ไม่เอาหรอก
ตามสบาย <laughs> แหมวันนี้กูเตรียมเรื่องเล่าหลัง stream มาก็คือ กูจะเผาเพื่อนกู
อืม
กูจะเผาเพื่อน ชื่อเรื่องกูคิดไว้เรียบร้อยละ หอพักหรรษาหอในผีไม่มี เฮ้ยไม่ใช่
อืม เหี้ย
อะไรดีวะ หอพักนี้ไม่มีผีแต่มีจุดๆๆ เฮ้ย ไม่เอา
โอ้ยยังไงวะสอยังไงวะยังไงวะ
อย่า
ยังไงยังไงเอ้ย
กูแตก
ไม่แต่กูก็เกลียดอีทีเล็กนะเว้ยอีทีเล็กแม่งคือแบบ late game มานี่คือฮ่า
มันเปลี่ยนใหม่ไงมันก็เลยไม่ค่อยดีเข้ามาก่อนละ อุ้ยขอบคุณครับ
ตรึงตรึงเอ๊ะกูแพ้เหรอไม่นี่เออ
ไม่กูแพ้ไง
ตั้ง
ขอบคุณครับที่ให้สแต็กทีเล็กซ์ เร็กซี่จะได้ตัวใหญ่ๆ
อ๋อ
ไปเรื่อยๆครับ
ยีดเคสอ
ชิวๆไม่รีบ
เกวนมาขนาดนี้
มันก็แค่เกวนเองมันจึงคาดหวังอะไรกับมัน
ได้เลย
เพื่อกูแตก1 2 3 4 5 6
เฮ้ย
7 8
กูเพิ่งเห็นว่าคลิปวิดีโอที่มึงเล่าเรื่องอะไรนะเล่าเรื่องรับน้องเนี่ยมีคนดูแบบ33คน
น้อย
ใน2 วัน
น้อยน้อย
นับเป็ด
ไม่เหมือนเรื่องอื่นเรื่องอื่นคนดูเยอะ รอดอเนี่ยวันเดียวเป็นร้อยเลย
เฮ็ด ขี้ กูแพ้กูแพ้ กูแพ้ใคร
ใช่มึงแพ้
กูแพ้
ใช่มึงแพ้ไง
สอ กูแพ้
ใช่มึงแพ้ <laughs>
เนี่ยกูรับไม่ได้สัตว์ อีเจมี่
อันนี้ดีกว่า ขอบพระคุณอย่างสูงนะครับ หาแค่ Lux อีกตัวนะครับ เราก็จะเป็นไทยแล้ว
โอ้ชิตโอ้ชิตชิบหายแล้ว
อะไร
ของมันเยอะเกินอ่ะ
ใช่ ก็ดูดิมันหยิบอะไรมาเนี่ยมันเอาเอิร์ฟมาแน่ๆเลย
<laughs> รู้เลยเหรอ <laughs>
โอ้
ของไม่อย่างแน่นเลยมึง
เอาที่เอาเอิร์ฟมาได้ของมึงอะ
ใส่เคียอะไรไม่ได้แล้ว <laughs> แน่นเกิน
แน่นมาก
เคียโลโลไม่เกิน
อะไรโลไปเกิน โลเกิน
โลเกินเลยเคียสเลเยอร์แทนแล้วกัน อ่า
ดูเรื่อง
ใส่เป็นสเลเยอร์
44โอ้โหโคตรยาวไกลไอ้บ้าเอ้ยสเวนกูเริ่มอึดแล้วเดี๋ยวก่อนนะถามจริงเหรอนี่สองนี่หนึ่งดาวจริงเหรอเนี่ยเลือด1,200
แล้วทำไมกูถึงได้อ๋อ
อะไรวะ
โอเคโอเค
อะไรไม่รู้ ฉันกำลังจะแตกในไม่ช้า
ไม่หรอกใจเย็น
มันใกล้จะมาแล้ว เดี๋ยวสเวนกูไม่เลื่อนไม่ลดเลย โอ้ไออย่าง <laughs> สเวนกู
โอ้ยเยี่ยมมาก
นี่ที่สองมึงหนึ่งดาวจริงปะเนี่ย
คือดีอยู่คือดีอยู่คือดี
อะไรมันกัดขากูวะเนี่ย
นอกจากยุงแล้วมันจะมีอะไรอีกฮะ
ก็โอ้ my god เอาไปแล้ว ไม่กูแปลกใจว่ามันเข้ามันตามกูเข้ามาตอนไหนเนี่ยมันติดมันเกาะเสื้อผ้ากูเข้ามาหรือไงเนี่ยห้องก็ปิด กูไม
ขอรับไปแล้วนะเยอะเอ้ย
่รู้กูขอคนนี้
ใช่ไหมหยิบกูไปแล้วไอ้สัตว์
อะไรวะ
เอ้ย เฮ้ยหรือว่ามันต้องมี Shadow IL เยอะๆวะ
หกตัวก็ได้ถ้าเกิดมึงทำได้ เอาเรื่องอยู่
ทำได้ดิ ตัวกูตึงอยู่นะบอกเลย
ไอหมอนี่มันเล่นคอมเดียวกันปะเนี่ย มันเล่น multicast มันเล่น multicast ไม่รู้กูจะเล่ากูแตก มาแล้วลูกจ้าโกโกวาที่หนูอยากได้ มาเลยเฮเมอร์ดิงเกอร์ลุยระเบิดระเบิด
เหี้ยอะไรอีดะ ไอ้มึงนี่ เหี้ยจะถึงรอบตัดเชือกแล้วชิบหายแล้วสอกู ไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่เลยกูรู้สึกว่า
ตามสบายนะจ๊ะ ตามสบายเลยนะจ๊ะ
คือแบบทำไมมันถึงส่งไอ้ชิ้น magnetic remover ให้กูเยอะขนาดนี้เนี่ย
เอาไว้ถอดของไง
เยอะไปนะ
มาแล้ว มาแล้วลูกจ๋า ว่าที่หนูอยากได้
จะถึงแล้วเหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน
เฮียอย่าเพิ่งเลย ให้โอกาสกูชีดเคสอ
อะไรวะ โอเครู้เรื่อง โอ้สเวนกูเพิ่งมา <laughs> ถามจริง มาแล้วลูกจ๋า ว่าที่หนูอยากได้ ไปเลยเฮเมอร์ดิงเกอร์ฉันเลือกนาย ปิ้ว บึ้ม
ชึบชึบชึบ อืม
เอาว่ะ
กูบอกเลย365วะ365วันน้องคนนี้ตึงจังเลยครับ
กู368ว่ะ
เฮ้ย ตรงมาอือหือ
มาแล้วลูกจ๋าโกโกวาที่หนูอยากได้
ไม่กูไม่อันนี้เลยกูแบบ ไม่มีความรังเลในการที่จะใส่เข้าไป
ไออีตัวใหญ่
ใส่หน้ามัน
มาแล้วลูกจ๋าโกโกวา
มึงแล้วแบบโทษนะทำไมไอ้ที่นั่นมันยังหนึ่งดาวอยู่เลยนะ
คนไหน
เอาอีกแล้วไม่ได้ติกสี่อันสอ
เดี๋ยวนะ
เฮ้ยมันต้องการให้กูทำอะไร
มึงกดเล่นเลยมึงกดเล่นเลย
มันต้องการให้กูทำอะไรมันไม่พอใจกับการใส่ของของตัวละครกูขนาดนั้นเชียวเหรอ
ใช่ใช่
พูดออกมา แกไม่พอใจขนาดนั้นเชียวเหรอ
นั่นน่ะสิ
ใช่ไหมกูงงมากสเลเยอร์
ได้ละ
จุบ
เจอกันป้ายหน้าเวล9แล้วกัน เชดโดกูบอกเลยว่าเชดโดครับผมจังหวะนี้สาย gunner ที่มี ดูรีเดมชั่นกับ Sunfire Cap ที่เขาใส่นะครับเป็น Sunlight Cap และ Absolution นะครับ
โทษนะเมื่อกี้กูบอกว่ากูเจอใครนะ
อะไรนะ
เมื่อกี้เออไม่มีอะไรพูดเลยพูดไปเลยพูดไปเลยพูดไปเลย
โอเค ไม่รู้กูจะขึ้นเวล9กูจะลงเฮเมอร์ดิงเกอร์อีกตัวหนึ่ง ไม่เอาดีกว่ากูลงไซออนดีกว่า
เอาดิสัตว์เกวนกูเวลสอง ไปลูก
โอ้ my god
โกโกโก
โซเวน3ดาวเว้ย เอาโอ้โหบอกเลยว่าจังหวะนี้นะครับน้อง Lux ของผมนั้นจีทุกคนที่ขวางทางแตกจบ ชิวๆครับจังหวะนี้ครับผม บอกเลยว่าสบาย
ถ้ามึงที่หนึ่งไอ้ซ่า
ๆอะไรนะ
กูโมโหอ่ะมันเปลืองช่องมากเลย magnetic เนี่ยมึงดูดิ
มึงก็ถอดเล่นสิ
ไอ้กูถอดเล่นบ้าหรือเปล่า
โอ้ my god
โยโย่
โอ้ my god ลาก่อนนะสหาย ฉันว่าฉันชนะแล้วล่ะ ถ้านายยังหาตัวสามดาวอีกสักตัวหนึงไม่ได้นายก็แตก ถ้าเฮมเบอร์ดิงเงอร์ไม่ออกนายก็แตก ซึ่งไม่มีทางเป็นไปได้หรอก เพราะว่านายน่ะเวล7อยู่
เชี่ยเบียวไอ้สัตว์ ต่อ
พลังแห่งดวงจันทร์จะลงทันแกเอง
ไปเลย
ตาย เป่าบุญจินชอบกินไข่เต่า
ยุย ยุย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 
ส่วนจันเจ้าชอบกินโอเล เตเลมูนตาเล ตกสวมตาย เอา เอา ยังไงครับเนี่ย
กูแพ้เหรอ
ใช่ ยังไงครับเนี่ย
กูแพ้เหรอ
ใช่
มึงกูหลุดอ่ะ
เอามึงต่อได้แล้วเนี่ย ขึ้นมาแล้วเนี่ย
กูไปเออกลับมาละกลับมาละกลับมาละกลับมา เฮ้ยกลายเป็นว่ากูไม่รู้ผลไปเลย เหี้ยมาก
มึงแตกไปรอบนึงไง มึงเจอใครเมื่อกี้คนเมื่อกี้
เหี้ยอะไรเนี่ย
เออ อ๋อ พี่แกได้อารีนี่เองแต่รู้เรื่อง เอาแล้วครับผมจะเป็นยังไงนะครับเนี่ย มึงต้องวางตำแหน่งให้มันดีๆ ให้เกวนไปล้วงอารีให้ได้ อ้าวไม่ใช่ดีกว่าคนละคน มึงต้องวางให้มันไปล้วงทีโม่ดิอย่างเงี้ยจังหวะเนี้ย
เออเนี่ยกูโอ้โหโดนเห็ดเข้าไปกูติดเลยสัตว์
เอายังไงครับเนี่ย สไลด์ปับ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 
เวนกูจะเตะ
โลโอ้โหโอ้โห แตกครับ ลาก่อนสหาย
อย่าบอกนะว่ากูจะแพ้อย่าบอกนะว่ากูจะแพ้ไม่
Yeah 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 ยาเรยาเรดาเซ
ไม่ อีดอก
ยาเรยาเรดาเซ
เดี๋ยวกูจะรู้ว่าไอ้เคียมันจะเจ็บกว่ากูหรือมันเจ็บน้อยกว่ากู
มาสกะ
อีเหี้ยเชี่ย
มอตา
ชิมันเจ็บหนักกว่ากูดูดิดูดิแต่ทำไมกูได้ที่เจ็ดอะ
ไม่รู้อ่ะ มึงแพ้คนแรกไง
ไอ้เชี่ยมึงไม่ปรับตำแหน่งให้กูอะ
มึงแพ้คนแรกไง
ไอ้คิดทีอย่างนี้แล้วมันนับตำแหน่ง นับเวลาหาอะไรเนี่ย
ยาเรยาเร
เออจบและสอจบตานี้เพื่อนกูมาพอดี
สังงั้นไป โอ้ ได้แล้ว โอเค เยี่ยม เป่าบุญจินชอบกินไข่เต่า คนจันเจ้าชอบกินโอเล่
ก็เดี๋ยวกูจะรอฟังมึงโม้ทีหลังแล้วกันนะเอาละ กูไปละ
ไม่นะ อย่าทิ้งฉันไป
ไม่เฮียบาย
โอเค
โอเค
ไม่นะ ผมถูกทิ้งเหรอ อย่างนี้นี่เอง เราถูกทิ้งสินะ โธ่
โอ้ยแอลค้าง
เราถูกทิ้งไปแล้ว แต่ทำไมเสียงยังอยู่ พลังแห่งปลาบุญจิ้นกินไข่เต่า โอ้ดูกูถามจริงเหอะเดี๋ยวอย่างนี้มันชักไม่ใช่ละ เอาดิอัญเชิญเรื่อยๆครับผมจังหวะนี้ เจ แตกเรียบร้อย เจเข้าไป แตกครับ แตกพ่าย โหถามจริงเหอะของอะไรเนี่ย ของอะไรเนี่ย เดี๋ยวนะแล้วใส่ให้ใครดีอ่ะ ไลฟ์ก็ได้ เลมูนตาเลตกสวมตาย ของบุญจินโจกินไข่ตู <laughs> พอเถอะ ดิมาเซีย ดิมาเซีย เปิดครับจังหวะนี้ดิมาเซียรอบนึงดิมาเซียรอบนึงสวย แตกเรียบร้อยแตกพ่าย เรียบร้อยครับจังหวะนี้ เอาละรอบสุดท้ายแล้วสินะ ถึงเวลาสุ่มให้หมดหน้าตักแล้ว อู้เดี๋ยวนะ มาละมาละมาละ สุ่มไปก่อน เฮ้ยนี่ ของดีของดี โอเคก็ได้อยู่ โอเครอด รอดเรารอด <laughs> เราไม่โดน ดึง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 นะครับเอาดิ ดิมาเซีย ดิมาเซียน็อกซัดอยู่ด้วยกันได้ จบแน่นอนบอกเลยว่าจบแน่นอน เราแก้แค้นให้เธอหรือเปล่าเอ้ย เดี๋ยวจี เจอได้ <laughs> โอ้ยเสียวไส้ โอ้ของแท้งก็ดีอยู่ เฮ้ยโดนเต็มมัดต้นเอ๋ เฮ้ยเหมือนจะได้เหมือนจะได้เหมือนจะได้ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ โอ้ยโดนดิมาเซียเดี๋ยวฮัลโหล เฮ้ยดิมาเซีย ดิมาเซียสิ อ้าวจบครับ เราแก้แค้นให้ได้แล้วนะ คุณเธอ ฉันแก้แค้นให้แล้ว